โจจัด
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่โนพามาชมแกะนะคะ ตอนนี้แกะ
วีวี
ตัดผมเรียบร้อยแล้ว ผมสั้นเลย ดูสิเยอะเลย วันนี้ม้าอยู่บ้านไหมเนี่ยพี่โน พาไปดูหน่อยไม่ได้มาดูหลายวันแล้วค่ะ โอ้ล้อมีล้ออีกแล้ว แกะมันคิดถึงพี่โนมันออกมาแล้วนะ ฮัลโหล ล้อทับตูดด้วยเหรอครับ มีที่ตักไหม เฮ้ยเฮสเตน ไฮ โอ้มันนึกว่ามันจะได้กินอะไรกับพี่โนแล้วนะ <laughs> ให้เสมัน
เฮ้
เอ้
บูติน บู
โอ้บูทแต่นกโซแด ไปอีกนิดหนึ่ง
พูดแก่นตี
อู้สองคันเลยพี่โน พี่โนให้ ดูใกล้ๆไหม พี่โนจำได้ไหมแต่ก่อนที่เรามาดูอ่ะมันขนเยอะๆเลยอ่ะตอนนี้เขาตัดขนออกแล้ว อ๋อเหมือนพี่โน่ตัดผมไงคะถ้าผมยาวแล้วก็ตัดไง เขาตัดขนไปทำเสื้อแขนยาวไงพี่โน่ ได้อุ่นๆไงครับ อ๋ออุ่นๆนะใส่เวลาใส่อุ่นๆนะ อ๋อ นู่นทักตัวอยู่นู่นพี่โน่ เยอะ ไหนเห็นไหม ทักตู อืม หยอ ผมมาเสีย มามาคิดว่าทักตูไปอยู่ป่ะป๊าป๊า ทักตูอยู่บ้าน อืม เฮมมา หยอ ทักตูเฮมมา หยอโอเค บัวตันไปไหนล่ะบัวตัน อู้ไปน้ำเดี๋ยววันหลังเราค่อยเดินลงไปน้ำ สวยไหมครับ
หยุด
อ้าวรองเท้าหลุด อันไหนดอกไม้ให้มาแม่ ขอหน่อยค่ะ
คู
ว้าวเก่งจังสวยจัง โอ้ยตก
ไปตก
อืม
ตกไหม
อืม ขอบคุณครับพี่โน่ ว้าวสวยจัง เอาไม่ได้แล้ว
เขา โจจัด
อืม สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่โน่พามาชมแกะนะคะ ตอนนี้แกะ ตัดผมเรียบร้อยแล้ว ผมสั้นเลย ดูสิเยอะเลย จับอะไรคะ อ๋อป่ะป่ะป่ะ
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้
ไปดูอีกไหมป่ะ ดูเลย เชื่อโก้โก้ ไปลูก โอ้โหจับได้ไหมนะร้อนไหมนะคะ โอ้ยดูนู่นล้อใหญ่ๆ ไปดูน็อตมันดิ โอ้โหจับได้เลยเหรอ ระวังมันร้อนนะคะ มันคือรถอะไรคะพี่โน่ Vad heter den? รถเครน เครนที่สูงๆค่ะ เวลายกของขึ้นไปสูงๆก็ต้องใช้รถเครนนะคะ นี่ไงมีบันไดให้ขึ้นตรงนี้ด้วยนะ บันไดฮะ เวลาคนขับเขาขึ้นตรงไหนคะเวลาเขาขับเขาขึ้นตรงไหนเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวห่อขึ้นไปตรงนั้นเหรอคะ ข้างหน้าก็มีนะข้างหน้าก็มีเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าก็มีบันไดนะคะนี่ โอ้โห โอ้ไปใกล้จังเลย โอ้ไม่กลัวเหรอคะ ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวโอ้เก่งจัง โอ้อีกเหรอคะมีล้ออีกโอ้โหมีล้ออีกเนี่ย ตรงนี้ก็มีนี่ให้คนขึ้นขับตรงนี้นี่หัวรถมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถังน้ำมันหรือเปล่าพี่โน่ถังน้ำมันใหญ่ๆเหรอ มีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ใหญ่ๆแห่ที่แต่แห่ถังน้ำมันแห่ ล้อใหญ่ๆค่ะล้อใหญ่ๆเลยนะ ระวังมันร้อนนะคะ
ครับผม
ครับผม
ฮะ หมุน เป็นใจ
ขึ้นไม่ได้ค่ะเขาล็อกไว้นะไม่ใช่รถเราค่ะ <laughs> กลับบ้านนะ
แม่
ไปดูหน่อยมีแทรกเตอร์คันนู้นอยู่นะเห็นไหมแต่ล้อแทรกเตอร์ ไปก่อนปะ
ขับรถขับรถ
เดี๋ยว
ยอยยอย
ว้าว ว้าว
ว้าว
<laughs> โอ้ใหญ่มากพี่โน่
ใหญ่มาก ฮ่าฮ่า
ล้อดูน็อตมีกี่น็อต มาดูมีโซ่อยู่ข้างนี้ก็มีล้อต่อมาอีกเนี่ยยาวมาก
小熊。
ๆ รถเครน <coughs> ชอบไหมครับ อุ้ยเกือบเราไม่เดินมาเนาะมีเยอะๆเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ